เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยในเบลขอบสนามวันนี้มากันที่รายการ tritonpoker รายการเดิมเลยครับผมเริ่มเกมมาไม่เสียเวลาโอ้โหหมอบกันทั้งโต๊ะครับ action ตกมาอยู่ที่พี่โฮครับอยู่ตำแหน่ง small blind มี 6-4 ตัดสินใจ open raise ออกไปที่ 240,000 ชิปครับถือว่ายิงไปไซส์ใหญ่พอตัวเลยนะเนี่ยในใจพี่โฮอาจจะอยากขโมย blind ไปให้จบๆนั่นแหละครับแต่ถ้าว่ามันกินกรุบกริบง่ายขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่รายการระดับโลกแล้วต่อมาที่พี่คูดินอฟครับมี 19 ตำแหน่ง big blind ก็คิดไม่นานเหมือนกันครับก้มหน้าก้มตานับชิปแล้วก็ตัดสินใจ call protect blind ไปครับบอกแล้วว่ามันไม่ง่ายพี่เอ้ยมาดู flop เปิดออกมาสูงปรี๊ดเลยผู้ชมเอ้ยแหม่ม2คิวหัวใจ2ใบ action แรกของพี่โฮครับตรงนี้เนี่ยทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งของพี่แกเนี่ยมันต้องเล่นก่อนนะครับก็เลยตัดสินใจเช็คไปก่อนครับแล้วก็ต่อมาพี่คูดินอฟไพ่พี่แกเอาจริงถือว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะมีแค่แจ็คแต่ก็ยังมีโอกาสพัฒนาไปเป็น straight ได้หรือถ้าศัพท์โป๊กเกอร์เนี่ยเขาเรียกว่า gutshot เป็นไงศัพท์หล่อๆมา act เท่มันก็ไว้กูอย่านอกเรื่องกลับมาที่โต๊ะบ้างตัดสินใจยังไงครับเช็คกลับไปก่อนเลยครับลุ้นของฟรีใครๆก็ชอบอ่ะเข้าใจป่ะความจริงมันอยู่หลังจากนี้แหละครับ turn เปิดออกมาเป็น king อีกใบตรงนี้พี่โฮไม่มีส้นตีนอะไรเลยครับแถมไพ่ของพี่แกเนี่ยนะฮะก็ไม่มี showdown เลยด้วยยังไงครับตัดสินใจ raise ออกไปที่ 175,000 ชิปนี่เป็นการเบียวบรับบับเพียวเพียวเบียวพับพับเพราะพี่แกครับแม่งคิดแป๊บเดียวตัดสินใจ call ไปด้วยไพ่90 ที่ไม่ติดส้นตีนอะไรเลยโอ้โหต้องบอกว่าโหดสัตว์คือถ้าพี่โฮบัฟเพียวๆเนี่ยพี่คูดินอฟก็ call เพียวๆให้คนเชียร์อย่างเรามันเสี่ยวเล่นๆอ้าวเพลินๆเว้ยริเวอร์เปิดออกมาเป็น ace ครับยังคนเปิดมาแบบสูงปรี๊ดอย่างต่อเนื่อง action พี่โฮครับยังไง bet ออกมา 390,000 ชิปเกือบ 40% ของ pot ครับคือจะบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยกูมี king อ่ะเข้าใจป่ะไม่กลัว ace มึงหรอกไหนๆจะตอแหลแล้วก็ต้องไปให้สุดทาง bluff ให้สุดทางแน่นอนแหละครับทุกคนตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น player ธรรมดาแบบ player บ้านๆเนี่ยหมอบไปแล้วแต่นี่มันคือโปรเข้าใจไหมโปรที่มีชื่อว่าคูดีนอฟด้วยไอ้คำว่าโหดสัตว์รัสเซียเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่คำที่เกินเลยเลยครับโอ้โหใช่เลยครับบ้าพลังครับตัดสินใจ call ไปจับ bluff ด้วย10 high เป็นไงล่ะโคตรสุดโคตรป๋าตรงนี้ต้องถามชาวเทหน้าตักที่ดูคลิปนี้อยู่พร้อมกันเลยครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยตกอยู่สถานการณ์แบบพี่คูดีนอฟจะเลือก call หมอบหรือ raise ตรง river คอมเมนต์บอกกันมาทีนะครับแล้วเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยในเบลขอบสนามคลิปหน้าจะนำเสนอคลิปอะไรรอติดตามกันได้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ